สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 24 นะครับเมษายน 2568 นะครับ เมื่อวานลาวสตาร์หลุดนะครับแต่ว่า VIP นี่มานะครับมาเด่นคู่กันเลยเนาะ หวยลาวสตาร์ให้ 3 กับ 7 ผลที่ออก 5 2 5 6 1 นะครับของเราไม่มานะครับ ส่วนใน ลาวสตาร์นะครับ VIP ผมให้ 4 กับ 0 นะครับพี่ๆผลที่ออก 783 กับ 40 นะครับใครเอา 4 เอา 0 นะครับวิ่งรูดเนาะหรือว่าประกบคู่กันก็เข้าไปเต็มๆเลยนะครับ 40 เนาะ เดี๋ยวพี่ดูดิ8338 เนาะมาออกรอบนี้นะครับน่าเสียดายมากเลย นะครับให้ลาวสตาร์เนาะมาออก VIP นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนะครับส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ลาวสตาร์เนาะเดี๋ยวเรามารับชม กันเลยนะครับลาวสตาร์นะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 0 นะครับ รูดไปที่เลข 0 01 02 06 41 42 46 นะครับ3ตัวนะครับ402นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับวันนี้วันที่ 24 เนาะ02 06 41 นะครับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 นะครับ รูดที่ 8 80 82 84 20 23 24 3ตัวนะครับผมให้ไปที่280นะครับ นะครับผม ก็ ตัวเน้นตัวเจาะจะเป็นที่ 80 84 20 นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้นะครับก็ขอให้แนวทางเนาะ เดินดีเฮงๆปังๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ